หนูไป
พิซซ่าจะไปไหน
บัดแม่โทรมาคือบ่รับซั่น
พิซซ่าจะไปไหนครับ
หนูไปงานวัด
มันบ่มีเด้อ ไอ้หัวหินจ้ะ
ไอหัวหินก็พอแล้วกลับบ้านแล้วก็
แล้วก็พอแล้ว
นอนโอ๊ย
อืม
โอ้ย
โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้มักไปขอนไปทางหลัง
ไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อย
โอ้ยจะ
กุ้ง
เป็นคักปล่อยนกปล่อยปลาคนบุญซะเนาะ
พิซซ่าจะทำบุญเหรอ
คนบุญไปปล่อยนกปล่อยปลา
ทำบุญแล้วก็
ปล่อยนกปล่อยปลา
ปล่อยนกปล่อยปลาแล้วก็ทำบุญ
แล้วก็ได้บุญ
แล้วก็ได้บุญแล้วก็กลับบ้าน
น่ะ โอ้เป็นคัก
แล้วก็ไปบ้านผีสิง
ฮะ
บ้านผีสิง
โอ้
พ่อวันนี้มันเกิดหนู
เหรอ
โอ้
หนูอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ5 ขวบ
พิซซ่าชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
ชื่อจริงชื่อเล่นพิซซ่า
ชื่อจริงชื่อว่าอะไรครับ
ก็ตอบไปแล้วไง
โอ้
ไม่รู้เหรอ
โตขึ้นพิซซ่าอยากเป็นอะไรครับ
เป็นคุณหมอ แม่
เออ
หนูเป็นคุณหมอกันนภัสอะไร
กันนภัทรปฐมเป็นแพทย์หญิง
ไม่ใช่ แล้วพี่ฟิล์มอะชื่อจริงว่าอะไร
ฟิล์มชื่อเล่นชื่อพี่ฟิล์ม
ชื่อจริงอะ
ฮะ
ชื่อจริง